แม่เป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐพ่อเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐ เราเลิศประเสริฐหรือยัง สอนตัวเองได้หรือยังก่อนที่จะสอนพ่อแม่ คิดถึงแม่ คิดถึงพ่อจะเป็นจะตาย ช่วยได้หรือหลวงปู่ก็จะถาม ถ้าคิดที่จะช่วยพ่อแม่ ต้องเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ลึกไปเมื่อไหร่ก็น้อมไปใจเป็นบุญเป็นกุศล กราบพ่อกราบแม่มนุษย์ผู้พากราบต้องทำวัดเย็นทำวัดเช้านี่ เห็นไหม ก็คือจบแล้วท่านก็มีผู้ดูแลแล้วเราบ้าไหมกิเลสหาตัณหาอยากเป็นเพิ่มผู้ภาคภูมิใจพวกเรา สิบกว่าปีหลวงปู่ระลึกถึงใคร ก้าวแรกบรรพชานี่ไม่มี พ่อแม่เราก็ประทากดีแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ลูกจะทำหน้าที่ของลูกที่ดีเพื่อดูแลแม่สงเคราะห์แม่ในภายภาคหน้า สงเคราะห์วงศาคณาญาติญาติโกโหติกาเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ช่วงที่เรายังเอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่งเราจะไม่ติดต่อกับใคร เห็นไหม นั่นสละเป็นสละตาย เพื่อต้องการดูแลพ่อแม่โปรดพ่อแม่ให้ได้ ให้พ่อแม่ได้กราบได้ไหว้ดึงพ่อแม่ออกจากทุกขติภูมิให้ได้ นั่นเป็นอย่างนั้น พวกเรามันไม่ทำนี่ คิดถึงแม่อย่าไปกราบแม่คิดถึงพ่อไปกราบพ่อโทรไปมันก็ไม่พอเลยมันจะอะไรกันนักกันหนาเปรตผีแม่ ปฏิบัติถึงมันตายมันก็ได้เปรตได้ผีในหัวใจของเรา นั่น เห็นไหมโบราณท่านพูด ถ้าอยากไปพระนิพพานให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่เห็นไหม ฆ่าความรักความอาลัยในพ่อในแม่จากใจของตัวเองนั่นเลย ฆ่าได้อย่างนี้ ฆ่า ตัวนี้ได้ก็จะโปรดพ่อกับแม่ได้ เนี่ยพ่อแม่ไม่มีที่พึ่งจริงๆไม่มีลูกดูแลก็เออก็เป็นอีกเรื่อง แล้วมันบ้าเองนี่ เราก็ได้ดูแลพ่อแม่ประชากมาดีแล้ว ไม่ยุ่งเหยิงอะไรกันนักกัน สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งภาวนาแผ่บุญกุศลทั้งหมดด้วยการทำจิตภาวนารวมลงที่พ่อที่แม่นั่นเลเลิศนั่นเลประเสริฐนั่นเลหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นไหมหลวงปู่จันทาถาวโร ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดินจงกรมนั่งภาวนารวมพลังบุญส่งถึงแม่ส่งถึงพ่อ เวลายังไม่ตายก็ขอให้พ่อแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าติดต่อทางในแบบนี้ถ้าไม่ได้บ้าเหมือนกับพวกเรานี่ พวกเรามันบ้าเกินครูเกินบาเลย เวลาที่แม่ท่านเสียท่านก็ภาวนาที่เดินจงกรมนั่งภาวนา ทำวัดเช้าทำวัดเย็นรวมกำลังบุญส่งถึงแม่ วิญญาณของแม่อยู่ไหนก็ตามในนรกขุมใดก็ตามพอที่จะรับ กระแสแห่งบุญของลูกได้รับนะ ศีลของลูกศีลวิสุทธิศีลบริสุทธิ์สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิสมบูรณ์บริบูรณ์ส่งถึงแม่ส่งถึงพ่ออยู่นรกขุมไหนอยู่ทุกขติใด ให้รับบุญและกุศลเถิด ลูกยอมทุกสิ่งทุกอย่าง ในการทำจิตภาวนาสละเป็นสละตายเพื่อนี่บุญกุศลรวมที่พ่อที่แม่นั่นเลยถูกต้องตามคำ